โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี ที่รักแฟนเพจทุกท่านนะคะสำหรับ แฟนเพจท่านเดิมนะคะ แล้วก็สมาชิกใหม่ด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ ทุกภาคทุกจังหวัดเลยนะคะ ที่มารวมตัวกันในวันนี้เนาะนะคะ การเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ มาวางแผนการบ้านด้วยกันทุกวันเนาะนะคะ ทุกวัน3 ทุ่มตรงนะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราไม่ได้มาไลฟ์เพราะว่า ขอพักเนาะขอพักอาทิตย์หนึ่งนะคะ แล้ว ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ เราก็จะมาไลฟ์ทุกวันนะคะ3 ทุ่มเนาะหวังว่าถ้ามันเป็นประโยชน์นะคะ ก็หวังว่าจะทำให้ทุกคนดีขึ้นเนาะนะคะ การบ้านของเราเราก็จะมีเทคนิคแทรกให้บ้างนะคะ ในบางวันแต่เทคนิคลึกๆนั้นก็จะอยู่ในคลาสอะเนาะนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มการบ้านตัวกันเลยเนาะนะคะ ก็บางตัว มันก็อาจจะพักตัว แต่บางตัวมันก็อาจจะวิ่งต่อนะคะ เพราะฉะนั้นทุกท่านจะต้องมีวิจารณญาณในการเทรดเป็นของตัวเอง บอกชื่อเพจบอกไว้อยู่แล้วว่ามันเป็นหุ้นซิ่งนะคะ ว่ามันเป็นหุ้นซิ่ง เราคือนักล่าหุ้นซิ่ง เพราะฉะนั้นหุ้นซิ่งเป็นยังไง ขึ้นเร็วลงเร็วใช่ไหมคะ ขึ้นเร็วลงเร็วใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีเทคนิคที่รองรับกับมันนะเนาะนะคะหมองูกว่าก่อนที่เราจะควบคุมงูได้ เราก็ต้องเรียนรู้วิธีการ ศึกษาพฤติกรรมของงูนะคะทำยังไงมันจะไม่ฉกเรานะคะทำยังไงมันจะไม่ฉกเราเนาะก็ท่านใดสนใจนะคะ ก็เข้ามาเรียนรู้ได้นะคะในรุ่น4เนาะ เรารับสมัครตั้งแต่วันนี้นะคะ ถึงวันที่ 15 มีนาคมนะคะจำนวนจำกัดนะคะ ก็ยังไงก็สามารถทัก inbox เข้ามาได้เลยเนาะนะคะ ทักมาสอบถามรายละเอียดก่อนก็ได้นะคะอ่ะสำหรับวันนี้ไม่พูดมากเนาะไม่พูดมากเดี๋ยวเรามาทำการบ้านกันเลย นะคะ เมื่อวานเนี้ยมันก็มีหลายตัวมาเนาะนะคะ แล้วก็มีการพักตัวนะคะ แล้วก็มีหุ้นลิ่งในวันด้วยนะคะ น่าจะภาพชัดเสียงชัด ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู CWT กันก่อนตัวแรกเลยนะคะ คือตัว CWT เนี่ยมันมีการเปิดโดดในช่วงบ่าย ทุกคนเห็นใช่ไหม ขอดู 15 นาทีนิดนึง นะคะ เห็นไหม มันจะมีการเปิดแก็บนะคะ เปิดแก็บแล้วก็เล่นช่วงบ่ายแล้วก็ลิ่งเลยนะคะ เพราะฉะนั้น CWT โหดมากวันนี้นะคะ โหดมาก แต่ถ้าสมมติว่าใครซื้อตั้งแต่เบรกตรงนี้นะคะ ก็ดีใจด้วยนะคะ ก็ดีใจด้วยเนาะนะคะ ก็ เดี๋ยวเวลาที่เราฝึกไปเรื่อยๆอะค่ะทุกคน เราจะเก่งขึ้นเก่งขึ้นนะคะ ถ้า เราไม่งมเข็มในมหาสมุทรนะ ถ้าสมมติว่าเรามีความรู้มีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะค่อยๆสะสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะคะ จากที่เรามองไม่เคยเห็นมันก็จะมองเห็นนะคะ ขออย่างเดียวขอแค่อย่าหยุดทำอย่าหยุดเดินนะคะ เส้นทางเนี้ยมันไม่ได้ประสบความสำเร็จได้ภายในวัน2วันหรอกนะคะ มันต้องใช้เวลาเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะทันหุ้นพวกนี้เราก็ต้องมีประสบการณ์เนาะ ประสบการณ์คืออะไรก็เริ่มทำตั้งแต่วันนี้แหละนะคะอ่ะเรามาดู CWT ถ้ามันเป็นกรณีแบบนี้เราจะเล่นแบบไหน พรุ่งนี้ถ้าสมมุติว่าเขาเปิดต่ำกว่า 4.16 เราก็ไม่เล่นเนาะนะคะ ก็รอ 4.16 อย่างเดียวเลย แล้วก็แนวต่อไป 4.54 ลองดูนะคะว่าพรุ่งนี้เขาจะ all time high ได้ไหม นะคะ อ่ะต่อไป CWT เนี่ยเขาจะมี รู้สึกว่าเขาจะมีลูกนะคะ มีลูกลูกก็ลิงเช่นเดียวกัน ลิงไหมลูกนะคะ ก็ลองดูว่า 2.34 ต่ำกว่าก็ไม่เล่นเนาะ แล้วก็แนวต่อไปก็คือ 2.52 นะคะ การบ้านทุกโพสต์ไม่มีเจตนาชี้นำหรือเชียร์ซื้อขายใดๆทั้งสิ้น ทุกท่านจะต้องมีวิจารณญาณในการเทรดเป็นของตัวเองเนาะ โอเคไหมนะคะ อ่ะ 2.52 เนาะ มันไม่ตรงช่างมันนะคะ ทุกคนก็จดเอาละกันนะคะ CWT ต่อไป AIE AIE เนี่ยเขามีการลงเป็นระยะเวลานานพอสมควรเนาะนะคะ แล้วเขาก็เบรกขึ้นมานะคะ ตอนนี้ เขาก็ค่อนข้างที่จะปิดกฎ การปิดกฎแบบนี้นะคะ อันนี้ขอภาพ day แล้วกันนะ ขอภาพ day ขอภาพ day ง่ายๆเลย 4.74 ต่ำกว่าไม่เล่นนะคะ แล้วก็แนวต่อไป 5.10 นะ AIE ส่วน Warrant ตัวนี้เขาค่อนข้างที่จะทำไส้เนาะ การทำไส้แบบนี้นะคะ เราก็ลองดู เดี๋ยวขอดู 15 นาทีประกอบนิดนึง อันนี้ไส้มันยาวเราก็เลยต้องดู 15 นาที ถ้ามันต่ำกว่าราคาปิดเราไม่เล่นนะคะ แล้วก็แนวต่อไป เดี๋ยวให้แนว ระหว่างทางนะคะ ให้แนวระหว่างทางเนาะ 0.81 0.85 นะคะ แล้วก็ลองดูว่าเขาจะไปเบรก 0.93 ได้ไหมเนาะนะคะ แต่โอกาสที่จะไปเบรกได้เนี่ย ค่อนข้างที่จะน้อย เพราะว่าอดีตของเขาเนี่ยเคยเล่นแบบนี้ แต่เราก็ไม่ bias นะคะ เราก็เล่นไปตามกราฟเนาะนะคะ AIE ต่อไป Sonic เขาก็มีการทำ เขาก็เบรกเป็น cup and cup ขึ้นมาเนาะ and handle handle อยู่ฝั่งนี้นะคะ ก็ลองดูว่าเขาอ่ะจะย่อมาทำหูอีกข้างหนึ่งไหมนะคะ ย่อมาทำหูอีกข้างหนึ่งไหม แต่เราก็ไม่ bias นะคะ ใครจะรอ 4.56 ก็ได้ หรือ 4.48 เนี่ยก็เล่นได้เนาะ นะคะ ถ้าต่ำกว่านี้ก็ไม่ต้องเล่นละกันเนาะนะคะ อันนี้ Sonic ต่อไปว1 Sonic ว1 3 บาทนะคะ ต่ำกว่า 3 บาทไม่เล่นนะ แล้วก็3บาท20 VGI เมื่อวานเราทำวางแผน VGI กันใช่ไหม แม่ไม่เล่นแต่ลูกเล่น เห็นปะนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ bias เราก็ตามต่อนะคะ ถ้าหลุดราคาปิด5บาท50ก็คือไม่เล่นนะคะ แล้วก็แนวต่อไปก็คือ high ของเขาเนี่ย5บาท75นะ ส่วนว2ถ้าใครฟังไม่ทันก็ย้อนฟังอีกรอบนึงก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามี YouTube ด้วยนะคะ Afterclap Trader ชื่อเดียวกันเลยนะคะ ใน YouTube แล้วก็ใน Facebook นะคะ เราก็ลองดูว่าถ้าเราดูคลิปย้อนหลังเนี่ย เราก็อาจจะไปดูใน YouTube มันก็จะสะดวกกว่านะคะ ส่วนใน Facebook ก็จะเป็นแบบเรียวๆอะเนาะ งานสดนะคะ งานสด 0.24 0.30 นะคะว2นะ ต่อไป AIT ต่ำกว่า 6.90 ไม่เล่นนะคะ แล้วก็แนวต่อไป 7.60 เรามาดู 15 นาทีกันบ้าง 15 นาทีถ้าพรุ่งนี้นะ ถ้าเขาจะเล่นนะคะ เขาต้องเปิด6บาท95 ถ้าเขาไม่เปิด6บาท95 ไม่ต้องเล่นก็ได้นะคะ รอ6บาท95 ไปเลยจะปลอดภัยกว่า อันนี้ไม่ได้ชี้นำนะ แค่บอกแนวเฉยๆนะคะ แล้วก็ต่อไป7บาท15นะคะ7บาท15แล้วก็เท่าไหร่7บาท35เนาะ ประมาณนี้นะ ให้ไว้3แนวประมาณนี้นะคะ6บาท95 7บาท15แล้วก็7บาท35นะคะ AIT ส่วนว2ว2เขาก็ค่อนข้างที่จะพักตัวเนาะนะคะ ก็ถ้าต่ำกว่าราคาปิดนี้ก็ไม่เล่นนะคะ ต่ำกว่าราคาปิดไม่เล่น แน่จริงเขาต้องเบรก ถ้าเขาจะกลับตัวขึ้นต่อนะ เขาต้องเบรก 4.26 ให้ได้นะคะ 4.26 แล้วก็ลองดูไอแนวที่มันชนกันเยอะๆนะ 4.48 4.70 ประมาณนี้นะคะ ให้ไว้3แนวนะ AIT ว2ต่อไปสบาย สบายเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะราคาสูงนะคะ ก็ลองดูว่าเราจะเลือกเล่นแบบไหนเนาะ สบายเขาก็34 บาทต่ำกว่าไม่เล่นนะคะ แล้วก็แนวต่อไปก็คือ35บาท25 สตางค์ 35.25 เนาะนะคะ ถ้าต่ำกว่า 34 ก็ไม่เล่นเลยนะ มันจะอาจจะย่อนะคะ ต่อไปว1อันนี้เขาก็มีวอลเลนนะ29บาท75 สตางค์ราคาปิดต่ำกว่าไม่เล่น แล้วก็ไฮเดิม31บาท50นะคะ ก็สามารถเข้าได้เนาะ ให้ไว้2แนวนะคะ ต่อไป PJW มีการพักตัวนะคะ มีการพักตัวลงมา การพักตัวแบบนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอานี้ก็ได้ เขาจะย่อมาทางนี้หรือเปล่านะคะ ไม่มีใครรู้เนาะ เขาอาจจะย่อมาชน trend line แล้วเขาก็อาจจะขึ้นต่อแบบนี้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นแผนของเราก็คือเราให้ไว้3แนว ก็คือแนว buy on dip นะคะ อันนี้เท่าไหร่อ่ะ 4.72 เนาะ เดี๋ยวขยับนิดนึง ก็คือแนว buy on dip เนี่ยเขาไม่ควรหลุด 4.72 นะคะ แล้วก็อีกแนวหนึ่งก็คือราคาปิดของเขานี่แหละ 4.86 เนาะ เดี๋ยวตีนิดนึงนะ ขอตีนิดนึงนะคะ 4.86 แล้วก็แนวต่อไปก็คือ high นี้ high ของเขา5บาท20ใช่ไหมนะคะ แล้วก็มีอีกแนวหนึ่งขั้นกลางนะคะ ก็คือแนวนี้ที่มันชนกันเยอะๆ ก็คือ4บาท98จดเอานะ ใครสนใจนะคะ แล้วแต่นะคะว่าเราชอบแบบไหนนะคะ ชอบแบบไหนไปแบบนั้นเนาะ ต่อไป PJW ที่เป็นส่วนของว1ว1ก็เช่นกันนะคะ อาจจะทำพฤติกรรมเดียวกันหรือเปล่านะคะ ก็ อย่าให้หลุด 1.55 นะคะ ถ้าจังหวะย่อ หรือว่าถ้าพรุ่งนี้เขาเปิด 1.62 ก็สามารถรับได้นะคะ แล้วถ้ามันหลุด 1.61 เราก็ต้องออกนะคะ stop แค่ช่องเดียวนะคะทุกคน ถ้า stop เยอะเนี่ย แสดงว่าเราเข้าผิดนะ เราเข้าไม่ถูกนะคะ 7 จุด 1.76 เนาะ 1.76 1.62 ก็ลองดูโอกาสที่เขาจะไป break high เดิมเนี่ยน้อยมากนะคะ อาจจะไปเบรกไม่ได้นะคะ แต่ว่ามันก็มี room ให้เล่นเนาะ มีช่วงให้เล่นอยู่ แล้วก็อีกแนวหนึ่งให้แนวขั้นกลางไว้ตรงนี้ 1.67 1.55 1.62 1.67 แล้วก็ 1.76 นะคะ ในส่วนของ PJW 1ต่อไป ICN ICN มีการปิดแดงพักตัว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็ไม่หลุด high เดิมนะคะ เห็นไหม เขาย่อมา high เดิมแล้วเขาก็ไม่หลุด เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ถ้าสมมุติว่าเขาหลุด 5.85 เราก็ไม่เล่นเนาะ เราก็ให้ไว้ นี่เลยนะคะ แนวต่อไปนะ 5.85 ใช่ไหม แล้วก็ 6 บาทนะคะ 6 บาทแล้วก็ high เดิมเขานี่แหละ 6.25 เนาะนะคะ 6.25 ถ้าต่ำกว่าราคาปิดไม่เล่นแล้วนะ ICN นะ เพราะว่ามันอาจจะย่อนะคะ อาจจะย่อ ต่อไปในส่วนของว1เช่นกัน แต่ว1เนี่ย 4.18 ไม่เล่นนะคะ รอเล่น 4.22 จะปลอดภัยกว่า เราไม่จำเป็นสโลแกนของ Afterclap Trader นะคะ ก็คือเราไม่จำเป็นต้องได้ราคาหุ้นที่ถูกที่สุด แต่ทุกราคาที่เราเข้าต้องเร็วและแรง โอเค นะคะ ใครท่องได้คนนั้นรวยนะคะ แต่ทุกวันนี้ลูกศิษย์ก็รวยหมดแล้ว <laughs> รวยหมดแล้วนะคะ มันง่ายทุกคนถ้าสมมุติว่าเรามี เขาเรียกอะไร มีเทคนิคอ่ะ มันก็เล่นง่ายๆนะคะ เหมือนเราทำกับข้าวเหมือนกีฬาชนิดหนึ่งนั่นแหละนะคะ เหมือนฟุตบอลเหมือนตะกร้อนะคะ ถ้าเราเล่นเป็นมันก็ง่าย อ่ะ ประมาณนี้นะ ให้ไว้2แนวนะ ICN ว1นะคะ 4.22 4.38 นะคะ ต่อไป Eureka Warrant จะมาเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าเซตแดงเนาะนะคะ แต่เซตไม่แดง Warrant ก็มานะคะ ก็แล้วแต่ว่าตัวไหนที่มันถึง timing ของมันมันก็มานะคะ อ่ะ 4.72 4.78 นะคะ Eureka 4.72 4.78 ตัวนี้มี Warrant ด้วยนะคะ Eureka ว2เวลาเทรด Warrant ทุกคนต้องดูไอ้นี่มันดีๆนะ ดูวันหมดอายุด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะไม่ได้บอกนะในไลน์นะ ทุกคนจะต้องดูเองนะคะ อยู่ในสตรีมมิ่งมีนะคะ เดี๋ยวว่างๆเราทำคลิป แชร์ความรู้ให้นะคะว่ามันต้องไปดูตรงไหนเนาะนะคะอ่ะว2ก็คือ 1.60 1.67 แล้วก็ 1.80 นะคะ ต่อไป เอ้า อันนี้ TRT นะคะ TRT TRT วันนี้เขาเกิดการกลับตัวเนาะ จากที่เขาลงแรงๆ เขาก็เกิดการกลับตัวนะคะ ก็ง่ายๆเลย 4.68 เนาะเขาปิด 4.68 ต่ำกว่าไม่เล่น แล้วก็ High นี้ 4.90 เอาไป 2 แนวนะคะ ต่อไป อันนี้ TRT เนาะ ETE การบ้านหลายตัวแบบนี้เล่นยังไงนะคะ นักเรียนในคลาสจะรู้ว่าเราต้องเล่นยังไงเนาะนะคะ แต่เราไม่สามารถเอามาแชร์ที่หน้าเพจได้นะคะ เพราะว่าเทคนิคมันลึก มันลึกแล้วมันต้องเขาเรียกอะไรอะ่ะ มันต้องเรียนเหมือนประถมมัธยมมหาลัยเลยนะคะ มันค่อนข้างที่จะซับซ้อนนิดนึงเนาะ เราต้องมาฝึกกันด้วยนะคะ ก็ ETE 2.16 2.22 นะคะ ต่ำกว่าไม่เล่น พรุ่งนี้ถ้าเขาจะไปเขาอาจจะเปิดแก็บโดด เปิดโดดแบบนี้ก็ได้นะคะ อ่ะ ลองดูนะ ETE นะคะ ก็ พรุ่งนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเขาย่อ เดี๋ยวให้จังหวะย่อนิดนึงนะคะ ถ้าสมมุติว่าเขาย่อเนี่ยเขาไม่ควรหลุด2บาท4 2.04 เนี่ยค่ะ ไม่ควรหลุดนะ จังหวะ buy on dip นะคะ ETE ต่อไป AI อ่ะ AI ก็7บาท70นี่แหละ ต่ำกว่าไม่เล่นเนาะ แล้วก็ high นี้ high เดิมเขานะคะ8บาท30 ลองดูเขาจะเบรกได้ไหมนะคะ แล้วก็ Pro N อันเนี้ยก็แล้วแต่คนจะเรียกนะคะ บางคนก็เรียก อะไรก็ช่างมันนะ ก็ช่างมัน แต่เราเรียก Pro N นะ Pro N อันนี้ก็8บาท 8.05 นะคะ ต่ำกว่าไม่เล่นนะคะ แล้วก็แนวต่อไปก็คือ8บาท70 ให้ไว้ 2 แนวนะ8บาท70 แล้วแต่ชอบนะคะ ชอบแบบไหนไปแบบนั้นนะ เสนา เสนา5บาท10 ต่ำกว่านี้ไม่ต้องเล่นแล้วนะคะ แล้วก็5บาท25นะ เสนา ต่อไป จริงๆอ่ะเสนาเขาจะมีอีกตัวหนึ่งนะ ที่เขาชอบเล่นคู่กันอ่ะลลิน ลลิน property นะคะ ก็ดูคู่กันละกันเนาะ ลองดูคู่กันนะคะ เพราะว่าเขาก็ย่อมาที่trend line พอดี 11 บาทนะคะ ต่ำกว่าไม่เล่นแล้วก็11บาท50ลลินนะ11บาท50นะคะ ก็เป็นบ้านเหมือนกันนะ เป็น property เหมือนกันนะคะลลิน ถึงไหนแล้วล่ะ เสนา CMC เข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะทุกคน มาช่วยกันทำมาหากินเด้อ ช่วยกันทำมาหากินหมายถึงมาคุยกันบ้างนะคะ คุยคนเดียวมันเหงา CMC 1.71 ไม่เบรกไม่เล่นนะคะ แล้วก็แนวต่อไป แนวนี้เลย ให้ไว้ 1.80 เนาะนะคะ CMC ต่อไป SVI นะคะ SVI จะคล้ายๆกับ TRT ปะเมื่อกี้ อ่ะ เดี๋ยวเราเปิด TRT ให้ดูนิดนึง อยู่ไหนแล้วล่ะ อยู่นี่โอเคอันนี้เห็นปะเห็น TRT ปะ ก็ไม่รู้นะว่าพรุ่งนี้มันจะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะมาทำแผน SVI กัน SVI กันนะคะพรุ่งนี้ถ้า SVI นะถ้าเขาไม่เบรก9.50 บาทเราไม่ต้องเล่นก็ได้นะคะ ก็รอเบรก9.50 บาทจะปลอดภัยกว่า นะคะหรือไม่ก็อย่าให้หลุดราคาปิด ก็9.30 บาท 9.50 บาทเนาะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าโอกาสที่เขาจะย่อเหมือน TRT เมื่อกี้ ก็8.95 บาทเนาะเขาอาจจะลงมาแบบนี้ก็ได้ทุกคนอาจจะลงมาแบบนี้แล้วก็เด้งขึ้นไปแบบนี้แล้วก็ลงมาอีกแล้วก็เด้งขึ้นไปใหม่แบบนี้ก็ได้นะคะก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ลองดูนะ อันนี้จะเป็นท่ายากนิดนึงท่ายากนะคะเราต้องเฝ้าถ้าไม่เฝ้าเนี่ยทำไม่ได้หรอกนะคะเพราะฉะนั้นทุกอย่างขึ้นอยู่กับการโฟกัสอย่างเดียวนะคะถ้าเราไม่โฟกัสอะไรมันก็เป็นไปไม่ได้โอเคไหมนะคะอ่ะต่อไป UAC 7.45 บาทเนาะเขาทำ high ไว้นะคะก็7.25 บาทเนี่ยราคาปิดอย่าให้หลุดนะคะแล้วก็7.45 บาทเนาะแล้วก็ลองดูว่า UAC แนวต่อไปเนี่ยเขาจะไป8 บาทไหมพรุ่งนี้นะคะเขาก็กลับตัวเหมือนอะไรเหมือน TRT ป่ะนะคะ UAC ต่อไป QLT นะคะ QLT ก็อันนี้นะคะเขาก็ปิดที่แนว6.70 บาทพอดีเนาะ6.70 บาทเราก็ลองดูว่าพรุ่งนี้ถ้าเขาหลุด6.70 บาทไม่เล่นนะคะไม่เล่นเนาะแล้วก็แนวต่อไปก็คือ7.25 บาทนะคะ QLT ต่อไป WFX นะคะก็เขาก็เก็บอยู่โซนนี้เนาะ ไม่ให้หลุดนะคะแล้วก็แนวต่อไปก็คือ 8.05 นะคะถ้าหลุด7.80 บาทก็ไม่ต้องเล่นเอาจริงๆหลุดราคาปิดก็ไม่ต้องเล่นแล้วนะคะ WFX อันนี้เป็น IPO เข้าใหม่นะคะ AGE ล่ะ AGE เล่นยังไง AGE เนี่ยเขาชอบเล่นย่อที่ trend line ถูกไหม นะคะเราลองตี trend line แบบนี้ trend line ก็คือเส้นตรงๆนี่แหละทุกคนนะคะเส้นตรงๆที่แบบว่า ดูกรอบของหุ้นเนาะว่าพฤติกรรมการทำราคาเขาทำราคาแบบไหนนะคะเราก็เลยเรียกว่า trend line เนาะ ในส่วนของ trend line ตรงนี้เราก็ลองดูว่าพรุ่งนี้นะคะเขาจะสามารถเบรก3.66 บาทได้ไหมถ้าเขาไม่เบรก3.66 บาทไม่ต้องเล่นก็ได้ นะคะเขาต้อง break high side ลงให้ได้นะคะแล้วค่อยเล่นก็ได้เดี๋ยวขอดู week นิดนึง ในส่วนของ AGE นะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะขออนุญาตขยายนิดนึงนะคะ AGE ใครมีหุ้นตัวไหนจะถามสามารถพิมพ์ถามได้เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวถ้า เขาเรียกอะไรอ่ะ เดี๋ยวเราจะตอบให้ว่ามันจะไปในทิศทางไหนได้บ้างนะคะ3.66 บาท แล้วก็3.80 บาทนะแนวต่อไปนะคะ AGE ต่อไป NCL NCL เนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะย่อเนาะแต่ว่าเขาจะเล่นแรงหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งนะ4บาท62เนาะแล้วก็4บาท78นะคะต่ำกว่าไม่เล่น ต่อไป ASP ก็เขาชอบเล่นไส้อะเนาะ3บาท86ต่ำกว่าไม่เล่นนะคะแล้วก็แนวต่อไป3บาท96 ASP ต่อไป RPC วันนี้เขาเล่นแรงนะแต่เขาก็ย่อปิดแบบนี้เหมือนเดิมนะคะแต่แท่งเทียนเนี้ยก็คือ 1.45 ต่ำกว่าไม่เล่นแล้วก็ไฮนี้ 1.56 เนาะ 1.56 นะคะ ประมาณนี้นะจ๊ะ RPC ต่อไป CPI นะคะ CPI เนี่ยถ้าหลุด3บาท34ไม่เล่นนะคะแล้วก็แนวต่อไป3บาท46ใครจะรอ3บาท46เลยก็ได้นะคะ ไม่เบรกไม่เล่นก็ได้นะคะ CPI ต่อไปอาเซียน เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะกลับตัวเนาะ นะคะแต่การกลับตัวครั้งนี้ก็ลองดูว่าแนวต่อไป 16.5 16.7 นะคะแล้วก็ให้ไว้อีกแนวหนึ่ง ก็คือ 17.10 17.10 นั่นเองนะคะ แล้วก็3ตัวสุดท้ายค่ะทุกคนเพลกนะคะเพลกแอนด์ลิฟวิ่งนะ5บาท25ต่ำกว่าไม่เล่นนะคะแล้วก็แนวต่อไปก็คือ5บาท85เนาะ 5.85 นะคะลองดูว่าเขาจะเบรกได้ไหมถ้าเขาลงยาวแบบนี้นะคะโอกาสที่เขาจะย่อถามว่ามีไหมก็มีนะคะแต่ ถ้าเราไม่กล้าเราก็จะไม่ได้อะไรเลยนะคะ5บาท25ถ้าซื้อแล้วไม่วิ่งก็ออกช่องหนึ่งนะคะต่อไปสามารถ ก็6บาท60แล้วก็แนวต่อไป6บาท80นะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายของค่ำคืนนี้ค่ะ GBX นะคะที่เราคุยกันเมื่อวานเนาะเขาก็มีการกลับตัวลองดูว่าพรุ่งนี้เขาจะเบรกเส้นกดได้ไหมถ้าเขาจะเบรกเส้นกดเขาต้องเบรกอยู่ที่ 1.70 นะคะเราให้ไว้3แนวนะก็คือ 1.62 เนาะ แล้วก็ 1.67 แล้วก็แนวเบรกเส้นกดก็คือ 1.70 ใครจะรอเล่น 1.70 ไปเลยก็ได้นะคะมันก็จะ ไม่ต้องรอนานนะคะไม่ต้องรอนานในคลาสเนี่ยเราก็จะมีสอนอยู่แล้วว่าในการเบรกแบบไหนที่มันจะแรงเบรกแบบไหนไม่แรงนะคะก็ถ้าใครสนใจก็สามารถ inbox เข้ามาติดต่อสอบถามได้นะคะกับ Afterclap Trader นักล่าหุ้นซิ่งนะคะทั้งทางเพจ Facebook แล้วก็ YouTube Channel เนาะนะคะสำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จได้แบบง่ายๆสบายๆนะคะไม่ว่าจะเจออะไรก็ขอให้ผ่านไปได้ทุกเรื่องเนาะสำหรับค่ำคืนนี้สวัสดีค่ะ